สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่อง Buncha Pathita อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาวาดรูปนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ช่วงนี้นะคะ เป็นสถานการณ์ ที่เราต้องเรียนที่บ้านนะคะ แล้วก็ ไม่ได้ออกไปไหนง่าย ๆนะคะ แต่ว่าในช่วงนี้นะคะ เด็กๆก็อาจจะได้ออกไปข้างนอกบ้างแล้วนะคะ พวก ไปซื้อของนะคะตามห้างหรืออย่างนี้ได้บ้างนะคะ นี่ก็คือในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ นี่เป็นภาพที่คุณครูวาดนะคะ โดยใช้สีไม้นะคะ ร่างภาพนะคะ ครูเคยบอกไปกับกับนักเรียนแล้วนะคะ ว่าการใช้สีไม้มันก็จะมีข้อดีนะคะ ก็คือสีสันของสีไม้เนี่ย เวลาที่เราวาดผิดไปอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เข้มนะคะ ไม่ทำให้เกิดความสกปรกเท่ากับการที่เราใช้ดินสอนะคะ อันนี้ครูใช้กระดาษ เอ สี่ บางๆนะคะ ในการวาดนะนี่นะคะเป็นรูปนะคะ เป็นเด็กเนาะเด็กเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะคะกำลังล้างมือนะคะ แล้วก็มีเจ้าตัวโควิดนะคะ อยู่รอบๆด้วยนะคะ ก็คือการล้างมือนะคะ เป็นวิธีการที่เราป้องกันตัวเองนะคะ ช่วยรักษาความสะอาดนะคะ จากเชื้อโรคต่างๆนะไม่ใช่เฉพาะโควิดด้วยนะคะ ก็จะเป็นเชื้อโรคอย่างอื่นด้วยนะ เวลาที่เราแบบจะกินข้าวหรือไงล้างมือนะคะ แต่ในช่วงสถานการณ์โควิดนะคะ ก็ให้นักเรียนนะคะล้างมือบ่อยๆนะ อ่าแล้วก็สวมแมสด้วยนะคะ นี่ภาพนี้ก็เป็นภาพที่คุณครูวาดนะ อันนี้คุณครูใช้สีชอล์กน้ำมันนะคะ ในการระบายสีนะคะ ก็จะเป็นสีที่จะใช้ยากกว่าสีไม้นะสำหรับเด็กๆเล็กๆนะคะ ก็ใช้สีไม้ได้เลยนะคะ ครูก็จะใช้สีอ่อนๆนะคะ นี่ครูวาดสีเนื้อก่อนนะคะสำหรับในสีไม้ก็มีสีเนื้อนะ เด็กๆก็ใช้วิธีการระบายนะคะ เหมือนกับที่คุณครูเคยระบายนะคะ เคยสอนไปในคลิปก่อนๆนะ อันนี้สีชอล์กน้ำมันเนี่ยสำหรับวิธีการใช้ในสำหรับเด็กโตนะคะ ชั้นป สี่ นะคะ ถึงป หก นะ ก็จะมีในการสอนนะคะ บางคลิปที่เป็นสีชอล์กน้ำมันนะ ในช่องคุณครูนะ ลองเข้าไปชมได้นะคะ มีหลายคลิปเลยนะคะ ก็จะมีวิธีการสอนสีชอล์กน้ำมันอยู่นะ แล้วก็จะมีนะคะนักเรียนนะคะ พิเศษนะมา เอ่อวาดด้วยนะสำหรับคลิปนี้นะคะ อันนี้นะคะ ครูก็จะใช้สีฟ้านะ ในสีชอล์กน้ำมันก็จะมีสีฟ้าหลายเบอร์นะคะ ถ้าสมมติว่าเราซื้อสีเยอะนะคะสำหรับคุณครูนะคะ ในคลิปนี้ก็คือ ห้าสิบ สีนะ แต่ไม่ได้ใช้ครบนะคะ ใช้แค่บางส่วนนะ โควิดนะคะ ก็เป็นเชื้อไวรัสแบบหนึ่งนะคะ ซึ่ง มีความรุนแรงนะมากกว่าเชื้อไวรัสไข้หวัดนะคะ หรือว่าเชื้อไวรัสอย่างอื่นนะคะ อย่างเช่นไข้หวัดใหญ่เนี่ยก็มีความรุนแรงแล้วนะ แต่สำหรับโควิดนี้รุนแรงมากกว่านะ เด็กๆก็ควรที่จะต้องออกจากบ้านแล้วก็สวมแมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะ ด้วยสบู่หรือว่าเจลล้างมือนะคะ เวลาที่เราจะหยิบอะไรที่เราอยู่รอบๆตัวเนี่ย ก็คือแบบถ้าเราใช้มือหยิบเนี่ยเราก็ล้างมือก่อนนะคะ ด้วยเจลหรือว่าด้วยสบู่นะคะ โดยเฉพาะเวลาที่เราแบบออกข้างนอกเนี่ย ถ้าเกิด เราไม่ล้างบ่อยๆเนี่ยก็คือมีความเสี่ยงนะคะ เป็นเด็กผู้ชายนะคะ ล้างมือนะคะ แล้วก็มีนะคะ ผู้ชายคนหนึ่งนะคะถือป้ายอะไรสักอย่างนะ เจ้าตัวโควิดครูก็ใช้สีแดงนะคะ สีแดงแล้วก็สีส้มนะคะ ให้ความรู้สึกก็คือแบบว่าน่ากลัวน่าร้อนนะดูแล้วแบบอันตรายนะคะ
Nope.
สี แดงส้มเนี่ยนะคะ ให้ความรู้สึกแบบนั้นนี่นะคะ นี่ครูก็ใส่ ตรงนี้ด้วยนะ นี่นะคะ ก็คือมันดูน่ากลัวนะคะสำหรับเด็กๆเนาะ ถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ ดังนั้นการป้องกันตัวของเรานะคะ ก็คือดูแลตัวเองอย่างที่คุณครูบอกไปนะคะ เด็กๆอาจจะวาดเป็นอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วยนะคะสำหรับรูปเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดนะคะ มันจะมีหลายๆรูปนะคะอ่าอย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ที่คุณครูให้รูปให้ลงมาดูนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีหลายรูปเลยนะคะ ทีนี้นะคะนี่นะที่ถือป้ายนั่นนะคะก็คือคุณหมอนะคะ stay at home นะคะ ก็คืออยู่บ้านเนาะตอนนี้อยู่บ้านเพื่อปกป้องเรานะคะ ออกข้างนอกแต่พอสมควรนะคะ ถ้าเกิดว่าเออในสถานการณ์ที่ดีขึ้นแล้วเนี่ยเราก็จะออกได้ตามปกตินะ แต่ว่าตอนนี้ก็ ถ้าไม่จำเป็นนะคะ เด็กๆก็พยายามจะสวมแมสออกไปข้างนอกนะคะ หรือว่าออกให้น้อยที่สุดนะ อืม อ่านะคะ นี่นะคือล้างมือเห็นไหมคะ อันนี้ครูก็จะใช้แบบสีขาวๆนะ ก็คือถ้าเราล้างมือเราสวมแมสเนี่ยมันก็จะเหมือนการแบบที่เราปลอดภัยระดับหนึ่งนะคะน่าจะเป็นสีขาวๆนะเพื่อแบบว่าเออเราอยู่ในที่ที่มันปลอดภัยนะคะ ข้างนอกก็จะเป็นเจ้าโควิดนะคะ ที่ จริงๆมันก็คือแบบอยู่ตามต่างที่ต่างๆเนาะแบบบางทีแบบเหมือนเราแบบคนเป็นหวัดอย่างเงี้ยแล้วเขาจามเห็นไหมคะนี่นี่คือภาพของครูนะเด็กๆก็เพิ่มเติมนะคะ สีสันให้สวยงามนะคะ อ่ามาแล้วนะคะสำหรับ นี่นะคะ นักเรียนพิเศษนะคะ อ่านี่นะคะ มือเล็กๆอย่างนี้นะเขาก็มาแล้วนะคะ นี่ก็คือพี่หมากภูนะคะ พี่หมากภูเขาก็จะมาวาดนะคะ แบบเขาก็ได้ดูของครูมานิดนึงแล้ว แล้วเขาก็จะมาวาดนะคะ ว่าเอ๊ะเขาจะใส่อะไรนะ เพิ่มเติมตรงไหนนะคะ ให้มีความแบบแตกต่างกันเนาะ ดูกันดีกว่านะคะ อันนี้มาดูนะคะ นักเรียนนะคะ พิเศษของคุณครูนะคะ อันนี้ก็เริ่มวาดแล้วนะคะ มันอาจจะดูแบบว่ามันมันอาจจะดูตกหล่นไปนะ เพราะว่าพี่เขาแบบไม่รู้มุมกล้องนะคะ ก็คือกล้องมาตั้งที่เดิมนะ แต่ว่าตัวกระดาษขยับนะคะ อ่านี่มาแล้วค่ะนี่นะคะบอกมันไม่เห็นนะ ขยับขึ้นมาหน่อยนี่นะคะ นี่เขาก็ใช้สีฟ้านะคะ ระบายนะสีชอล์กน้ำมันนะพี่หมาภูอยู่ป สี่นะคะ ก็จะใช้สีชอล์กน้ำมันนะก็เหมือนเดิมถ้าเด็กๆนะใช้สีไม้ได้เลยนะคะสำหรับเด็กเล็กๆนะ แต่ถ้าเด็กโตป สี่ ถึงป หกยังมีสีชอล์กน้ำมันนะคะ ก็คือใช้ได้เลย แล้วก็ลองเข้าไปดูในคลิปที่ครูสอนสีชอล์กน้ำมันนะ มันจะมีนะในช่องนะคะ ที่ทำไว้นะ มีการวาดสีชอล์กน้ำมันหลายคลิปนะคะ วิธีการใช้นะมันจะมีบอกเลยนะว่าใช้แบบไหนลองเข้าไปชมดูนะคะ นี่นะคะเจ้าตัวโควิดของพี่หมาภูนะ มันจะเป็นตัวแบบนี้นะ มันดูไม่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์นะ มันจะมีขาขาเห็นไหมคะ มันเป็นเชื้อไวรัสชนิดนึงนะ ที่มันก็ดูหน้าตา มันก็ดูน่ากลัวนะครูว่านะ เราไม่เห็นมันนะมันเล็กมากนะ มันเป็นขนาดเล็กนะคะ เล็กแบบ เล็กกระจิ๋วหลิวนะ แบบบอกไม่ถูกนะ เล็กเป็นไมครอนนะ เล็กกว่านั้นอีกนะ อ่า อันทีนี้พี่เขาก็ว่าแล้วนะ มีน้ำฟ้าๆเอ๊ะมันคืออะไรเมื่อกี้ แล้วได้ตัวโควิดสองตัวนะคะ คนอาจจะวาดที่สวยกว่าพี่หมากภูนะคะ อันนี้พี่หมากภูเขาวาดเองนะ มันก็อาจจะแบบบางคนบอกอืมพี่เขาวาดยังไม่สวยเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆวาดมาเองเนี่ย ก็ส่งมาให้คุณครูชมนะคะ ว่าเอ๊ะ เป็นยังไงนะคะ แต่ละภาพที่เราวาดเนี่ยมันสวยงามขนาดไหนนะ คุณครูรอชมอยู่นะคะ นี่นะคะ เขาก็เลื่อนกระดาษลงไปข้างล่างนะ ครูขาไม่เห็นอะไรเลยค่ะ เห็นไอ้เส้นแดงส้มๆนะคะ นี่นะ อ๋อ มันหน้าบึ้งด้วยนะ มันเข้ามาไม่ได้นะ แสดงอารมณ์เห็นไหมคะ มัน มันอารมณ์ไม่ดีนะ มันเข้ามาตรงนี้ไม่ได้ มันอยากเข้ามานะคะ นี่นะ มีก๊อกด้วยนะคะ หน้าตาก็อาจจะดูแปลกๆนิดนึงนะ นี่นะ มือเขาก็เลอะๆ เขาเอามือเลอะแล้วนะ เขาก็ใช้สีไม้นะคะ ในการที่ร่างภาพนะคะ เพราะว่าการใช้สีไม้ก็คือเป็น เป็นวิธีการที่ดีอย่างหนึ่งเห็นไหมนี่นี่แม้เด็กเขาก็จะหน้าตาดูแปลกๆนิดนึงนะคะ ดู ดู ดูไม่ ไม่สวยเหมือนครูนะ นี่เป็นวิธีของเขา แมสเขาสีเขียวนะคะ เขาเป็นคนชอบสีเขียวนะ ก็คือแมสสำหรับแมสหรือว่าหน้ากากอนามัยนะ ของเด็กๆเนี่ย ก็คืออาจจะมีหน้ากาก ตัวที่เป็นหน้ากากอนามัยของทางการแพทย์นะคะ แล้วก็จะมีหน้ากากผ้าอีกชั้นหนึ่งนะ เวลาเด็กๆออกไปข้างนอกนะคะ ใส่สองชั้นก็ดีนะ แต่ถ้าเด็กๆไม่ไหวจริงๆก็ใส่หนึ่งชั้นนะ แต่ในที่ที่คนเยอะๆเนี่ย เราควรจะใส่สองชั้นเป็นอย่างน้อยนะ อันนี้พี่เขาก็วาดเห็นไหมคะ นี่นะ ถ้าเป็นเด็กผู้ชายนะคะ คออาจจะยาวนิดนึงนะ แล้วก็ใส่กางเกงนะคะ สีออกฟ้าน้ำเงินนะ กำลังล้างมืออยู่อ่างล้างมือใหญ่มากเลยนะคะก็คือเขาต้องการให้เห็นว่าเออเราจะล้างมือนะ เราแบบว่าต้องแบบล้างบ่อยๆนะ ให้สำคัญนะ ล้างมือใหญ่เห็นไหมมีของครูวางอยู่ข้างๆนะ แอบดูนะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สำหรับภาพนี้พี่เขาจะใช้เวลานานพอสมควรนะในการวาดนะคะ เพราะว่าเราต้องมาเขาต้องมานั่งคิดว่าเอ๊ะเขาจะใส่อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่าหรือเอาเหมือนกันดีนะคะ ก็จะมีสิ่งที่เหมือนกันเห็นไหมคะ แต่เจ้าตัวโควิดก็จะไม่เหมือนกันนะ วิธีการใช้สีจะต่างกันนะคะ ของครูก็จะมีแค่ไม่กี่ตัวก็ใส่เพิ่มนะ นี่นี่นี่อ่ะใส่อ่ะ เด็กๆอาจจะทำกิจกรรมอย่างอื่นนะคะ เหมือนภาพที่คุณครูขึ้นให้ดูเมื่อสักครู่นี้ค่ะ จะมีเพิ่มกิจกรรมพวกนั้นไปด้วยนะ ใครเพิ่มเติมอะไรแบบเยอะแยะได้ก็เต็มที่เลยนะคะ คุณครูรอชมอยู่นะ นี่เห็นไหมคะ นี่นะคะ เขาก็วาดนะ มันมีตัวสีเขียวด้วยนะคะ จริงๆ อันนี้จริงๆแล้วมันดูอันตรายนะ สีเขียวอาจจะไม่ได้บ่งบอกว่ามันอันตรายนะคะ สีที่บ่งบอกว่ามันดูอันตรายน่าจะเป็นสีแดงนะ ที่จะเป็นสีที่มันน่ากลัวนะคะ นี่ก็สีเขียวเนาะที่เขาใช้นะคะ ก็จะมีวงวงฟ้าๆนะ นี่ก็เริ่มเหนื่อยแล้วนะคะ นี่คือเริ่มเหนื่อยแล้ว อ่า เอา เอา กำลังงงนะคะ เด็กๆที่ระดับ สี่ถึงหก นะคะ ก็ลองส่งมาให้คุณครูชมนะคะ ว่าเอ๊ะเราวาดแล้วมันเป็นยังไงนะ ถ้ามีสีชอล์กน้ำมันนะคะ ก็ใช้สีชอล์กน้ำมันนะ มันอาจจะยากนะสำหรับในวิธีการใช้นะ แต่ถ้าลองฝึกฝนเนี่ยรับรองว่ามันสนุกนะ มันสามารถทำให้เราเขียนได้รวดเร็วนะสำหรับเด็กโตนะ ส่วนป หนึ่งถึงปสามนะคะ ก็ใช้สีไม้นะลูก แต่ถ้าหนูอยากลองสีชอล์กน้ำมันก็ได้นะคะ ลองส่งมาให้คุณครูดูนะเอ๊ะว่าเป็นยังไงนะคะเพราะว่ามันจะมีข้ออย่างหนึ่งคือความสะอาดนะ ถ้าเราไม่รักษาความสะอาดนะ ลองไปดูในคลิปนะ ในช่องนะ มีมีวิธีการสอนระบายสีชอล์กน้ำมันอยู่นะคะ อันนี้พี่ก็ทำให้ถูกต้องอย่างหนึ่งนะ อย่าทำตามนะคะ คือเขาใช้สีดำไปก่อนนะ วิธีใช้สีชอล์กน้ำมันเนี่ย มันไม่ไม่ควรใช้สีดำก่อนนะ มันจะทำให้งานเนี่ยเละเทะนะคะ แต่อันนี้เป็นวิธีของเขาแล้วเขาฉลาดในการลงนะคะ เขาค่อยๆลงแบบส่วนนั้นส่วนนั้นส่วนนี้ไว้นะคะ นี่นะลงเต็มภาพเลยนะคะ ระบายมาให้เต็มภาพนะ อย่าทำแบบคุณครูนะ บางคนส่งงานมาคือแบบ เอ๊ะ คุณครูเว้นขาวไว้ เราก็ไม่ทำตาม คือคุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยใส่เรื่องราวของตัวเองเข้าไปนะคะ เพิ่มเติมนะ ในส่วนที่มันเป็นพื้นที่ว่างๆขาวๆนั่นแหละค่ะ เห็นไหมพี่มาภูเขาก็ใส่ไหมพื้นสีเหลืองๆเข้าไปนะคะ ในส่วนที่คุณครูเนี่ย ไม่ได้วาดเมื่อกี้เห็นไหมคะ แต่พี่เขาใส่ไปนะ เป็นพื้นเหลืองๆนะ อาจจะอาจจะชอบสีเหลืองหรือเปล่า หรือมันร้อนแรงนะ สถานการณ์แบบนี้นะ เราใส่สีออกเหลืองๆเนื้อๆไป มันจะได้ดูร้อนแรงนะคะ จริงๆก็น่ากลัวนะคะ ช่วงนี้นะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกจากบ้านสวมแมสนะคะ อ่า นี่นะคะ ใช้เวลานิดนึงนะคะ ในการระบาย แต่สีชอล์กน้ำมันมันระบายได้เร็วนะคะ ลองใช้ดูก็ได้นะคะ เด็กเล็กๆนะ อ่า นี่นะคะ อ้าวนะคะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับรูปนี้นะคะ เขียนชื่อไปด้วยนะ ว่าใครเป็นคนวาดนะคะ นี่นะคะ เราก็เขียนชื่อด้วยนะคะ เวลาเขียนชื่อนานนิดนึงนะคะ ลายมืออาจจะดู บางคนอาจจะบอกว่าหนูเขียนสวยกว่าค่ะ โชว์ส่งมานะ โชว์แล้วเขียนชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ อ่า เนี่ยเสร็จแล้วนะคะ นี่นะคะ พี่หมากพลูนะคะ หรือของน้องหมากพลูนะ ของชั้นอื่นๆนะ อาจจะมีสวยกว่านี้แน่นอนเลยนะคะ แล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ มีนักเรียนจำเป็นด้วยนะคะ บ๊ายบาย